3 วิธีต่อยอดไอเดียธุรกิจครับ ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีธุรกิจที่ทำอยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะหาไอเดียที่จะต่อยอดเนี่ยฮะผมมีเทคนิคง่ายๆครับ
รู้สึกมันจะไม่ใช่สาม
อย่างแรกนะครับผมก็คือให้คุณทำ
มัน
relax
คือพอเราพูด
สบายๆ อย่าไปเค้นไอเดียมันออกมาฮะเพราะว่าธุรกิจดีๆไอเดียดีๆ
วิธีประกอบหน้ากากแบบง่ายๆเนาะใช่ไหม
ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตอนที่เราเคร่งเครียดเลยครับ ให้คุณลองไปทำกิจกรรมที่ relax ไปดูหนังไปนอนพักผ่อนไปนวดสปาไปอะไรก็ได้
วิธีประกอบหน้ากากแบบง่ายๆหน้ากากก็จะมี อย่างนี้ก็เรียกว่าหน้ากาก
นะอย่างผมเองเนี่ยบางทีไอเดียดีๆเธอรู้ไหมฮะเกิดจากตอนอาบน้ำหรือตอนนั่งส้วมอะไรเงี้ยเพราะเป็นช่วงที่เรา relax
ไส้กรองคู่ นี่ด้านหนึ่งอันนี้ด้านหนึ่งโดยที่ไม่ใช่กรอง
อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเค้นไอเดียนะให้คุณหากิจกรรมทำ
ก็จะมีสองแบบก็คือตัวนี้เป็น หน้ากากที่เรียกว่ารุ่นยอดนิยมแบบ 021 3M7502
relax แล้วก็ให้หาสมุดโน้ตอะไรใกล้ๆไปด้วย นะฮะเวลามีไอเดียดีมาก็จดมันออกไว้นะครับผมอันที่สองครับให้คุณลองไปดูกิจการในต่างประเทศครับว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่ในต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะฮะเหตุผลเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมีเทคโนโลยีมีเครื่องมือ
ตัวเนื้อตัวนี้ทำจากซิลิโคน เวลาใช้งาน ตรงเนี้ยมันก็จะกดทับมันก็จะไม่เป็นรอยกดทับแล้วก็ นุ่มนิ่มไม่เจ็บหน้า ไม่เจ็บหน้าคนใช้เพราะเวลาใช้ก็จะใช้งาน
มีอะไรเนี่ยที่ล้ำหน้าเราไปมากกว่า 3-5 ปีนะครับ
นานพอสมควร นะคะ เวลาประกอบ
อย่างยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณตอนใช้ทำธุรกิจกับขายของออนไลน์อยู่ถูกไหมฮะให้คุณไปดูว่าตอนนี้ที่ต่างประเทศการขายของออนไลน์เนี่ย
หน้ากาก หน้ากากตัวนี้เวลาเราใช้งานมันก็ต้องประกอบเนาะก็ตัดตลับกรอง ตลับกรองก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้
เขาใช้เครื่องมืออะไรช่วยบ้างเขาใช้ channel ในการทำพวกขายของออนไลน์อีคอมเมิร์ซบ้างนะครับแล้วเอามาปรับใช้กับทางธุรกิจของคุณเองนะครับ
นะคะแล้ว หนึ่งซองก็จะมีสองชิ้น แล้วแกะออกมา ก็จะเป็นแบบนี้
ข้อที่3นะครับก็คุณให้คุณหา connection ใหม่ๆกับเพื่อนเจ้าของธุรกิจด้วยกัน
อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า
นะฮะไม่ว่าจะเป็นงาน business networking งานไปเรียนคลาสระยะสั้นหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าการที่คุณคุยกับเจ้าของกิจการ
แล้วเวลาเราจะประกอบ ตลับกรองตัวนี้นะคะมันก็จะมีเบอร์
อาจจะเป็นคนละวงการกับคุณก็ได้นะครับแต่ทำให้คุณบางทีได้ไอเดียใหม่ๆ
3M6002 ตัวนี้จะใช้งาน
ต่อยอดแล้วก็เป็น partnership กันได้ด้วยนะครับผมนี่คือ
พวกสารเคมีที่คุณจะเจออย่างเช่น
3 ไอเดียในการต่อยอดธุรกิจนะฮะลองทำกันดูครับแล้วจะประสบความสำเร็จกันครับ
ยาฆ่าแมลง ทินเนอร์กลิ่นแลกเกอร์
สวัสดีครับ